สวัสดีพี่น้องทุกๆคน พ้อกันวันนี้ก็วันที่ 16 เมษา 65 ได้จ้า เข้าป่าหาเห็ดเช่นเคยพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งเฮาสิได้สิหมานบ่มื้อนี้พี่น้อง เข้าป่านำกันโลดพี่น้องปะ โอ้ เห็ดเผิ้งแดงดอกงามๆเลยพี่น้อง มานๆเด้อมื้อนี้ก็ได้
เห็ดเพิ่นนี่
มาเก็บเห็ดพี่น้องหลายแฮงเลยนี่
ดีใจหลายบัดนี้เก็บเห็ดกับเพิ่น
พุ่น
โอ้
พุ่นพี่น้องพุ่น
ไปล่ะ ได้อยู่บ่เห็ดนั่นเนี่ย
ได้อยู่บ่เห็ดตรงนี้
นี่เห็นนี่ครับ ดอกนึงพี่น้อง พุ่น โอ้ย เพิ่นพามาคักแฮงเลย
เออ มาแต่หนองแวง
เออ มาแต่หนองแวงพุ่นละ
มาเก็บเห็ดนำกัน
คนหลายเลยมื้อนี้
เออ มื้อนี้ม่วนหมู่หลายมื้อนี้
หมู่หลาย
นั่น
พุ่นเก็บเอา
โอ้ เก็บเอา เก็บเอาบาดนี้ หมานบ่บาดนี้ คือสิหมานสู่คนนี่ดอกมื้อนี้เนาะ
ได้หมานนี่เด้อ
หมานทุกคนพุ่น
ไปไปไปเด้อพี่น้องเอ้ย
มามามา มาเก็บนำกัน
เก็บ มาเก็บ มาเก็บ มาเก็บ
เขาบอกแม่ประกอบเลยนี่ แม่ประกอบเพิ่นพามา ฮะ บ่ตื่นแล้ว จากไรจากเอาสดน้ำเพิ่นเว้ย
เออ
ฟังเลยม่วนมื้อนั้น
ใช่ล่ะ
เฮ็ดตัวน้ำอ้อยอันนี้
นั่น โอ้
บ่พอย
ดอกงามตัวนี้
ดอกงามแฮงพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยงามๆเลย
โอ้ย ดอกงามเด้
นี่นี่ แถวๆเลาะซ้ายตัวละมันออกพอดี
นี่ก็เห็นคือกันดอกนึง น้ำอ้อยคือกันล่ะ
ถ่ายค่อยจ้อยมัน ย่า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  ขึ้นมา ไปใกล้กล้องว่าซั่น จะดอกงามดีดอกหนึ่งนั่น ดีดอกหนึ่งพุ่น
โอ้โอ้
ดอกงามๆเลย เอาแค่พี่น้อง วันนี้เข้ามาภูเห็ดเผิ้งแดงเลยจ้า พ้อเห็ดละโงกเลยจ้า คนหลายเด้มื้อนี้พี่น้อง เก็บไปไว้ก่อนเด้อจ้า
มื้อนี้บ้านหนองแวงเต็มภูเลยมื้อนี้ มาเก็บนำกันมื้อนี้
หมู่หลายเลยนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาสองคนดอกมื้อนี้ หลายคนอยู่พี่น้อง
ก็พอทิพย์พุ่นละ เอาไข่มัน ไข่
ไข่มัน
อุ้ย ไข่
ไข่งามแฮง อุ้ย งามเห็ดตำรวจอยู่ บานถิ่มเสี้ยวพี่น้องเอ้ย เห็ด
ถ่ายพี่น้องมึง
มันบาน มันบาน
พุ่นมันบาน พุ่น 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 สองดอก คือล่มตัวนั้น
คือล่มแฮง
แม่งกินเนาะ เอา เอา พุ่น นั่นมีไข่นั่น
ใช่ เอาคนนี้มา
เอาอยู่ตัวนี้ งามเลย
แม่งกินมัน
เปิดออก เปิดออก ออกก็ได้สิ โอ้ บัง บังใบไม้
มาภูใหม่เด้อพี่น้อง นี่ ไปภูบ้าง
ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวสานี่เด้อ นี่ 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 เออ เอาเลย เอาเลย เกือบเหยียบบ่
เฮ้ย มันเหยียบเด้
เอาข้างๆ กันนี่ใบตองปกนี่ เออ นั่นละ
พอดีเลย โอ้ย
เลี้ยงมันดีๆ นะ
จับ จับ น้ำมา น้ำมาพี่น้อง
ตามไป ตามไป กำลังงามเลยไป
หมาน หมาน หมานคือเก่าเลยจ้า หมานเด้อ เต็มกระตาคือมื้อวานนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อุ้ย ดอกงาม
ดอกงามแฮง เบิ่งกระต่ายเด้อจ้า ส้มกระต่ายเด้อจ้าพี่น้อง ไข่งามๆ เลยจ้า แม่จอมัน ป๊าด คือแม่เด้อพี่น้อง เสียงคนเสียวเด้อพี่น้อง ใส่ความเร็วเด้พี่น้องบาดนี้ ภาพสามได้บาดเก็บ สะอาดแน่บ่สะอาดแน่ก็ได้เด้อพี่น้อง เอาฟ้าวเด้อจ้า สิบ่ทันคนพี่น้องเอ้ย คนหลาย หลีกหลาย เก็บเห็ดบ่เบิด
พี่น้อง นั่นนี่ดอกหนึ่งเอาบ่นี่ นี่ เอาเลย เออ อู้ มันเฒ่ามันบานดีพี่น้อง โอ้ย เสียดายแฮง พูด
ให้หมู่เขาเอาเนาะ
หมู่เขาเอานะ
ให้หมู่เขาเอาซะพี่น้องเอ้ย อันเห็ดละโงกคือเก่าเลยพี่น้อง เทิงเห็ดอัน เทิงแดงเทิงเห็ดละโงกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตะกร้าเขาสิเนี่ย อู้ ขางามๆ เลย โอ้ย พี่น้อง กูเมื่อย ย่างขึ้นภูหันไหม หมานๆ พี่น้องเอ้ย หมานหมานหมาน
เป็นแดงๆ ข้างใน ข้างเก็บเลยบ่
เออ เก็บแล้ว
เปิดไป
เป็นแดงๆ พี่น้องเอ้ย
เปิดก่อน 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 เอา
โอ้ย หลุดมือหลุดยังไงเนาะพี่น้องเอ้ย ไปฟังแฮง
จังดิ ไม่ต้องกลัว
ไปก่อน
โอ้ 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 ถือกล้อง ดู เก็บเอาโลดด้วยเท่านั้นเด้อ เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง นี่ดิ ทุกเอา
ดอกงาม นี่ดอกหนึ่งคุณ
นั่นน่ะ งามเนาะ
ใช่
นั่น นั่น นั่น
นี่
เออ เปิดออก
เป็นเงาอยู่
เก็บ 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 บ่เห็นบ่
บ่ แมงจอมัน
แมงจอก็บ่เอา
มันใส่ได้อยู่ดอก นั่น แต่ว่าดอกยังดีเลยพี่น้อง เอาเลย ดอกมันสิได้ นี่เห็ดเผิ้งแดงดอกหนึ่ง ใกล้ๆ กันก็เห็ดดอกโงกพี่น้อง พี่น้อง เที่ยวเลย ก็ได้เก็บอยู่จ้า
นี่ดิ นี่เนาะ ออกทั้งเห็ดละโงก ออกทั้งเห็ดเผิ้งแดงนะพี่น้อง โฮมนะ
นี่เลย นี่ นี่
เก็บตัวคุณก่อน
เก็บเอาโลดขึ้นก็ได้ เริ่มเลยทางนั้นเก็บเอาโลด เอาทั้งเห็ดเผิ้งแดงทั้งเห็ดโงกด้วยจ้าพี่น้องนี่ ใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่ดอก ตามมาพี่น้อง ตามมา เก็บเรื่อยๆ จ้า
สองดอก
เก็บไปเลย
สวยงามเลย
ป้า เป็นเงาเลย แต่ว่าแม่ใส่ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง เอ้ย งามแฮง ขายาวๆ เลย จ้า ดอกนี่ งามแฮง อุ้ย ดอกงามๆ เลยพี่น้องนะ ค่อยหาซองเอาจัง มากระตามาเนี่ย พวกนี้เขาไปจ่าย เขาไปจ่ายทั้งคุณ เขาไปจ่าย เขาบ่ทันขึ้นมาเถอะ บางทีเฮาก็เอาอยู่เด้ ดอกใหญ่ๆ จังซี่
ใส่ดอกหนึ่งงามๆ เลย
นี่หมวยเลยมาขึ้นมานี่มันคือบ่เห็นบ่นี่ เพิ่นว่าสิมารุ่นหมู่นะ
ข้างกระตา
มาถืกบ่ บางมือ มันก็ตาเนี่ยจ้าพี่น้อง ต้องเห็ดละโงก ต้องเห็ดผึ้งแดงจ้า
หลายเติบแล้ว
เนาะ งามแฮง อุ้ย งามคัก ดอกงามเลยพี่น้องมื้อนี้ ดอกสวยๆ เลยจ้า
นี่ว่าเพิ่น ดอกงามเลย
ดอกงามเนาะ แต่ดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ออก พอได้เก็บอยู่พี่น้อง ขนาดคนหลายเด้อนี่พี่น้อง ยังได้พอได้เก็บอยู่
นี่
สองดอกจ้ะ
เอาเลย ได้สองดอก
นี่ ปาด งามคักพี่น้องเอ้ย หมานหมานหมานมื้อนี้
หมานหมาน
เต็มกะต่าสองกะต่าคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้
ภูกิ่ว มื้อนี้ภูกิ่ว
คนเสียวๆ ดอกงามเนาะ
งามงามงาม
งามพี่น้อง พุ่นดอกหนึ่ง
ใช่ละ
นี่ นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่ นี่แดงๆ ดอกงามๆ โอ้ย บ่ได้ปาดขาดอกคือ หักปอกเลย พี่น้อง นี่เวลา 2 โมงกว่า 2 โมง 32 พี่น้อง หมอกคลุมภูเขาเลย อุ้ย หมอกหลายแฮง พุ่นเดียวไปทางพุ่นก็บ่เห็น เห็นฮอดหน่วยภูพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ หมอกขาวจันทร์ผ่านเลย บ่แม่นฝนเด้อพี่น้อง หมอก พุ่นน่ะ มืด มืดคลุมไปหมดเลยพี่น้อง เดี๋ยวหาได้งอกลับแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ทำท่าคือฝนสิตกกับปานนั้น แต่ว่าบ่แม่นฝนเด้อพี่น้อง หมอก พุ่นน่ะ อุ้ย โอ้ กลับไปหาหมู่กันบาดนี้ หมู่ก็หลายอยู่ดอกพี่น้อง มาเก็บนำกันมื้อนี้หมู่หลายแฮง เบิ่งแน่งามบ่พี่น้อง เห็ดละโงกขาว พี่น้องเอ้ย งามคักทีละ ออกเฮียงกันงามดีแฮง เพราะมันปลูกไว้พี่น้องเอ้ย ปลูกอ้วนซ้อนกันไว้ ว่ามันจับปลูกไว้ได้เดียวนี่
งามคักเนาะ
เออ ยังงามคักแท้ โอ้ย หมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อุ้ย ขางามๆเลยพี่น้อง อีเดดอกนึง เห็นบ่
ใส่ได้บ่
ใส่ได้อยู่ อุ้ย งามเลย
โอ้ย ดอกขาวจุนพูนเลย
ต้องมองกันดอกคำๆเนาะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง ดินนี่แน่ อ้าว เห็ดละโงก ดอกงามๆ เลยจ้า ดอกงามเนาะ
ตาใกล้สิเต็มแล้ว
ใกล้สิเต็มแล้วทั้งพี่น้องทั้งสองกะตา
เอา
ทั้งเที่ยเฮาก็เก็บใส่เลยเนาะ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มาพ้อหมู่เห็ดละโงกอีกแล้วจ้า โอ้ย เก็บใส่กะตาก่อนนะจ้า ให้เฮาสิเอาถุงใส่ มุด มุด
ตัวนั้นเอาไว้
เออ ตัวนี้มันบ่ได้พี่น้อง มันบาน เพิ่นเขากำพี่น้อง เขากำจ้า งามเลย
โอ้ งามๆ เลย ทั้งคนดอกนึง
ไป พี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย กดตาบ่ดีแฮง ทางหลังพญาพรพุ่น เป็นแดงๆ อยู่พี่น้อง พี่ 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 โอ้ งาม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  เต็มกะตาเลยจ้า มันเต็มปานใดดอกว่าพี่น้อง แต่ว่าใกล้อะไร ใกล้สิเต็มแล้วล่ะ เทิงเห็ดละโงก เทิงเห็ดผึ้งแดง แต่ว่าเห็ดละโงกเฮาก็บ่ได้หลายคือเมื่อวานดอกพี่น้อง ก็ได้อยู่ ได้ดอกหนึ่ง นี่บ่ เอ้ย ดอกงามเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวละ อีกดอกหนึ่ง ดอกอุปุอิปิเลย โอ้โห ค่ะ ค่ะ
สองดอก เอาดอกหนึ่งก่อน นี่ดอกงาม ดอกขาอ้วนเนาะ
เต็มแล้วกะตาหน่อย งามเลยจ้า ดอกหนึ่ง
งามเนาะ
เบิ่งเถาคือหยัง ใส่ได้อยู่พี่น้อง อย่างนั้นทำมาเอาได้จ้ะ
มื้อนี้หมานเห็ดเผิ้งแดงแน่ เห็ดละโงกแน่ เห็ดเผิ้งรวม เน้นๆ เห็ดเผิ้งแดงเนาะ
งามๆ อยู่พี่น้อง ได้บ่ตัวนี้
ได้บ่
บ่ได้ เหลือกะต่าได้บาดพี่น้อง ใส่ถุงได้บาดนี่ บ่ได้ปาดขาดอกพี่น้อง
เอา เหยียบเข้าไป
เลย เหยียบเห็ดเข้าไปนั่นพี่น้องเอ้ย ได้อยู่บ่ได้อยู่ เห็ดก็ออกหลายแฮงพี่น้อง พอได้เก็บอยู่
ออกในป่าไม้
ที่เฮาก็บ่ได้ตัดขาเด้พี่น้อง อุ้ย ขางามแฮง พี่น้องข้างในพี่แซวสุดพี่ โอ้ย เป็นแดงๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ลมก็มีบาด เอ้า
แดงๆ อยู่บาด เอาถุงไปใส่เนาะ
หมาน หมานคักหมานแน่เลยมัน งามไปทางใดก็พ้อแต่เห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
ทางหน้าพุ้นเป็นแดงๆ อยู่
โอ้ยเนาะ ตาก็เต็มแล้วติ
ตาก็เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย
จักเห็ดละโงก จักเห็ดเผิ้งพี่น้อง เบิ่งท้องมัน
ท้องงาม
ยังหนุ่มอยู่ ขามันสิละขามัน เอาก็ได้ ดอกมันนั่นแมงกิน
แมงกิน
อุ้ย ขายาวคัก งามงามเลย หมานแฮงพี่น้องเอ้ย เต็มสองกะต่าคือเก่าแหละพี่น้อง บ่ได้ก็ได้ ช่วงนี้เพราะว่าเห็ดออกช่วงนี้
เหลือถุงอีก
เออ ใส่ถุงบัดนี้ พอได้มาก็พอได้อยู่ดอก อุ้ย ติละงามแฮง
งาม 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 พี่น้อง เป็นแดงๆ อยู่ เอาเก็บเลย โอ้ย หมานคักนี่
พ้อหมู่เห็ดติ
พ้อหมู่เห็ดผึ้งแดง
หมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ย อีกดอกนึง เอาดอกกันนะ
เออ เอาเลย
งามเลยนะ โอ้ ดอกนี้ใส่ได้บ่ โอ้ ตัวได้ดอกอันนี้ให้เขาก็บ่เอาพี่น้อง เก็บไว้เช็ดเสื้อมัน บ่ได้ปาดขาดอก มันเกลี้ยง หักออกเปาะโลด หมานหมานพี่น้องเอ้ย หมู่เขาก็สิได้คือกันล่ะพี่น้อง หาหมู่ไปหาหมู่พุ่นล่ะ
มันผู้หน่วยใหญ่เนาะ
ไปอยู่แก่ได้เนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่
เห็น เห็น
โอ้ย หม่องนี้เห็ดขายาวดีเนาะ ต้องใส่ได้บ่ตัวนี้ เบิ่งกันเด้อพี่น้อง มันใส่ได้บ่ โอ้ ใส่บ่ได้ดอก คือเรียกเบิ่งก่อน
เอาไว้ละ
มันอ่อน นี่ลองดอก ข้างในเห็นบ่ เอา ดอกงามๆ เลยจ้า โอ้ เห็ดเผิ้งอันนี้ตัวนี้ เห็ดเผิ้งแดงขาลาย
แม่นบ่
เออ นี่เด้ดอกหนึ่งนี่
แม่นอยู่
แดง นี่ดอกงามๆ เลยพี่น้อง ดอกอวบๆ เลยจ้ะพี่น้อง งามเลย ดอกงามๆ เลย สีแดงๆ อยู่พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดมื้อนี้พี่น้อง เต็มกะต่า สองกะต่า เหลือถุงอีกพุ่น หลายแฮงมื้อนี้ มันมันมันแฮงพี่น้อง หารอเบิ่งอีกเด้อพี่น้อง มื้ออื่นเฮาสิหมานคือเก่าบ่ สิลงเมือแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้า แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ขอบคุณหลายๆ จ้า